อิ่มแล้ว
พูดเดินไปโน่นเราเข้า
เดินไปหาขโมยอะไรเขาอีกนั่นข้างในอ่ะ ขโมยน็อตไปทำงานมั้ง
วัน วันนั้นเขาไอ้นี่เว้ยเขากินข้าวเสร็จกูคิดว่าเขาทำอะไร นั่งร้อยน็อต โอ้โอตาย
แดกต่อไป ต่อก็ต่อ
อ้าวทำไมต้องให้แดกกูวะ
ทำไมให้แบบนี้ก็ไม่รู้
อ้าวแล้วกินฟรีเหรอ
เฮ้ย
อ้าวให้เรากินไหม
กินไป
เอ้า
เล่าไอ้นี่
มันถึงสองนี่เหรอวะ
เอออันนี้โหเออว่ะจบกันเลยชีวิต
นึกว่ามีแผน
ไม่เป็นไร
เออเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้ห่าเขาจะโยนมึงไอ้เวร
อ้าวเราต่อเลยไม่ได้เหรอ เราต่อเลยไม่ได้เหรอ
ได้
ก็ได้
ต่อไปแล้วไม่ใช่ตัวเนี้ย
เออกูนึกว่ามึงจะเดินตัวอื่น
ได้
จบกันเลย
แพ้แล้ว
อ๋อแพ้เลย
เนี่ยแบบบอกสู้สองไม่ได้
ตั้งมา
โอ้พี่พี่ไม่ได้อย่างนี้
เฮ้ยไงมันก็โดนฟรีนะก็เลยให้กินสองเลยเลย
เอาละ
นี่แหละให้มันกินเยอะ
เอ้ามันกินจริงๆกันน่ะ
เอาให้กินเองนะ
ที่แล้ว
เอากินที่ไหนล่ะนี่กินนี่
ไอ้ อันนี้มึงโดนแน่
มา
ไม่โดนหรอก
หนีไปหนีไปหนีไป
มันอย่างนี้
เขาฮอตได้แล้ว
ไป
ไปเข้าฮอต
ไปเข้าฮอตนะไปเข้าฮอตเขาเข้าไม่ได้ไม่ใช่เหรอเดินนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหรอ
เออ
เข้าฮอตไม่ใช่เหรอ
รู้ได้ไงว่าเข้าไม่ได้วะ
เออไปไปไป
ไป
มันเข้าไม่ได้
อ้าวไป
ไปไปไป
ไปไป
นู่นเข้าหลังนู่นเลย
อืม
ไป
ไปไป
ไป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 
ไปไปไป
อ้าวเข้าไปก่อน
ไปเลย
เข้าไปก่อน
เข้าไปก่อน
อืม
ทำอะไรวะ
ทำอะไรวะ
เขายังเข้าไม่ได้
เข้าเลยเป็นไร
อย่าอย่าอย่า
ทุ่มสองเลยเหรอ
เข้าเขาก็เดินมาคุ้มแดกสามเลยเนี่ยมันเห็น
เดินเดินนี่ขึ้นไปก่อน
เขาไม่เข้าเข้าแล้วก็คุ้ม ถ้ามึงจะเดินมึงเดินตรงนี้ดีกว่า
อุ้ม
กัน กันไว้
อืมตอนนี้
เออ
เดินเนี่ย อุ้มเลย
เข้าไม่ได้เลยทีนี้
เดี๋ยวดู
โลดฮอตแต่มอยนี่
ย
วัดออกมาได้
ใส่ฝายังอ่ะ
มึง
เอาละ
ต่อทิ้งไปเลย ต่อทิ้งแล้วเข้าฮอตได้ไหมเหรอ
รออะไรวะ
นี่
เอาแล้ว
ฮะ
ต่อทิ้งเออเออต่อไปต่อไป
ต่อมาเลย
ต่อไป
ต่อไป
กินเข้าไป
เกะกะ
อืม
กินเขาจับนี่
จับไหน
จับผิด
กิน แล้วเขาลูดมานี่ เฮ้ยเฮ้ย
ทีนี้
กินข้าวมุม
กินข้าวมุมไปดีกว่า
กินที่นี่
เป็นข้าวหมอ
กิน กินข้าวมุม เดี๋ยวก่อนเดินเดินไปเดินไปนั่น
เดินหนี
ต้องมีจังหวะบ้างแล้ววะเดินไปนั่นแหละถูกแล้ว
เดินเล่น เดินเล่นเดินเล่น
เข้าเลย
ได้ได้แป๊บนึงมึงใจเย็น
เข้าเลยไม่ได้เหรอ
เข้าเลยเขาแดก
ได้พอรูดมาพี่
เขาลูด
รูดมานี่กับ
เดินนี่ เดินไปเลย
รูดเลยรูด
ไม่ไม่ไม่ ตัวนี้ก็เดินได้ไม่ใช่เหรอเดินไปอีกเดี๋ยวจะพึ่ง
ก็ลูดเนี่ย
โดนนะไม่โดนอะไรนะไปไป
เดิน
ถอยไปถอยถอยเล่นถอยเล่น
ถ้ากินเลยล่ะ
กินเลยเขาก็เดกสองมึงอะเด็กง่ายๆเลย
ต้มฮอตไปเลยนะ
อะไรเขานะ
ก็
ต้มฮอตไปเลย
นี่ไง
ต้มฮอตไป
เออก็ต้มฮอตไปดินั่นน่ะ
เออ
อืมเอา
กูก็ไม่มันเดินไปทำไมวะเนี่ย
ไว้
ชนะแล้วล่ะ
มันจะเดินไปทำไม
เขาจะเดกสอง
โอ้
ไม่เด็กสองจะเด็กสามคน
เขาเด็กสามกูแย่นี่ก่อน
เข้าไป
เข้าเลยนะมันเข้าได้แล้วอ่ะ
ชนะอีกแล้ว
เอา
อยาก
อย่าอย่าอย่าเอาฮอตมานะเดินเดินนี่ก่อนเดินนี่ก่อน
อย่ามาหาก็เห็นด้วย
อะไรไม่เห็น
มาหาก็เห็นด้วยเมื่อกี้เนี่ย
เอาฮอตมาได้แล้ววันนี้
มานี่ก่อนแล้วค่อยอันนี้ไป
เออ
เอาไว้ เอาไว้
เดินนี่เขาเดินมานี่
เดินนี่
เดินนู่นเขาต่อ
ไม่ไม่มันต้องมันต้องเดินมันต้องเดินไอเดินนี่ไง
เอ้ยมึงไม่เดินนี่วะ
เขาเดินมานี่ได้ไง
ก็เรื่องของเขาดิยังไงเขาก็ให้กินฟรีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ถ้า ถ้าเรามานี่ใช่ไหมถ้าเดินนี่แล้วเราออกนี่เลย
ถ้าเกิดเขาเดินนู่นอ่าเดินเดินเดิน
ออกก่อนออกนี่
นี่เลย
มันต้องให้กินแล้ว เดินนี่กัน
อืม เอ้าทำไมไม่มานี่วะ
พูดไปดิ
เดินนี่กัน
ไม่รู้มึง
เออ
ไปเข้าฮอตเถอะ
กูก็ไม่รู้จะเดินไหนแล้วตอนนี้
ต้องสนกัน
กินฟรีเราตัวหนึ่งไง
เดี๋ยว
ไปเลยไปเข้าเลย
ไปไปเข้าเลย
เข้าเลย
ไปนู่น
กินเลยเป็นไร
เรากินกินตัวเดียว
ก็แดกไปสิเก็บไว้ทำไมล่ะ
อืมเลยเข้าไป
ขอตั้งใหม่พี่ต๋อง
ไปไป
สองกระดานแล้วแพ้
มาเข้ามา
มึงกำลังดีเดี๋ยวกูลงไปกูแพ้เนี่ยกูอายเขานะมึงรู้ป่ะ
ผมสู้พี่ต๋องไม่ได้
สองกระดานแล้วนะ
ลงไปไหน
อย่าเห็นด้วยจะกินสาม
แล้วลง ลงไม่มาเหรอ
เย่นี่ปุ๊บโดนสามเลยเมื่อกี้
ถ้ามันเข้าปุ๊บกูแย่ทิ้งเลยอะ
มามามา
ลงไปไหน
เออต้องการเจอลงอย่างเดียวอะ
เดี๋ยวระวังสามนะระวังสามมันโดนโดนสามอ่ะ
ลงไม่มา
มีโดนแล้ว หายหมดแล้วตรงนี้
จริงป่ะ
เดิน เดินขึ้นนี่ ให้เขาต่อเลยไม่ได้เหรอ
เอามึงไม่แดกฟรีเหรอ
ผมกินตัวเอง
บ้าขึ้นมาต่อเลย
เอองั้นก็เดินงั้นก็ต่อทิ้งไปโอ้โห
เอาเอาสองดิ
นั่น
ได้ไหม หรือว่าจะกินนี่
สอง
กินตัวเดียว
สองคุม
กินไปไม่ไม่คงไม่นี่มันหลุด
ต่อให้ตัวเดียวน่ะ
ต่อทิ้งนะ
เอาสองเฉยด้วย
เออมึงต่อดิ
ต่อใครนะ
เออ
กินไปฝั่งไหน
กินมาฝั่งนี้ มานี่
มันนี่เดินไปทางมัน เดินนี่
ไป
เดินนี่
เออมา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 
นี่มาเนี่ยสองเข้ามา
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
เดินนี่
ไม่ได้ไม่ได้อย่าไป
มานี่มานี่
เดินนี่เขาเดินนี่นะ เดินนี่เขาแทรกแล้วก็หนีได้เลย เห็นไหมไป เออเดี๋ยวนะ
เดินนี่
กิน
เดินนี่เดินนี่ ให้เขาไล่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ไม่ถ้ามึงเดินนี่เขาไล่เลย
เราเดินไปไม่ได้นะเขาเฉยนะ
เดินตัวล่างนี่ละ
เฉยแล้วมันเป็นอะไรก็กินกลับไม่ใช่เหรอ
กินกลับอยู่เข้าฮอดบ่ได้
ก็เราเดินนี่ไง
กินกลับปุ๊บ
มึงต้องขึ้นตัวหลังนี่ละ
มีกลับไม่กินข้าวเลยไม่ถึง
ขึ้นตัวหลังนี่ละไป
มึงเดินตัวนี้แพ้จริง
เดินนี่ก็ได้
ไม่ได้ดิ มึงต้องอุดแล้วเขาก็แดกฟรีถ้ามึงมึงต้องเดินนี่ตามกูนี่มา
ตอนนี้ฟรี
ที่เดินนี่
เดี๋ยวเออค่อยไปหาทางแก้ทีหลังมึงเดินตัวอื่นแพ้อย่างเดียว
ผมบอกว่าแพ้นะ
ไป
ไปดิ
เออ
ว้า
เนี่ย เห็นไหม
อุดไว้เขามาแย่สองนั่นมึงเห็นทางเดินไม่เป็นไรแล้วมึงค่อยแทรกมาแทรกแดกเขา
นี่
ไป
เดินในตัวเดียว
ไป
ไป
มา
ไป
กินเข้าไป
ไป
ไปนั่นน่ะมันถึงจะถูก
ไปนู่นเลย
เอาไป
แดก
เตะ
หนี
อืม
ไปเข้าฮอต
ไปเข้าฮอต
กูว่าตีตัว
ไปนู่นนะไปนู่นนะเดี๋ยว
ไม่ฟรีหรอกมา
เดี๋ยวเขาขึง
ไป
ไป
อ่ะกูเข้าวัด
เข้าทางนี้
เข้าทางนี้
โดดเข้าทางนี้
เนี่ย
อย่าไปโลภนะมึง
เอาตอนนี้ก็ได้
รวบเลย
เข้าทางนี้กว้างกว่ามาไล่นี่
โลภปุ๊บโลภปุ๊บโดนโดนเขาแดกสามอ่ะอ๋อไปเนี่ย
อ่าเข้าไป
เอาเลย
เข้าไปเลย
เลยเห็นแล้วเนาะ
อืม เข้าตรงนี้เดี๋ยวอยู่ เราเดินอยู่
เราแดกเลยงั้นอ่ะ
เดินไหนล่ะ
จับนั้นเราแดกเลย
ต้องเดินตรงนี้
ได้
ใช่
ต้องเดินนี่ต้องเดินนี่ต้องเดินนี่เดินสุด
เอาหน่อยปะ
เอาเลยเนี่ย
อะไรวะอะไรวะ
เอาไหน เอาฮอตกิน
เอาไม่ได้เนี่ย
แล้วเขาพอกินมาเขาเบียร์กิน
ก็ออกมาตาเดียวเขากดออกมาตาเดียวอ่ะ
ถ้าว่ากดสองเลยล่ะ
สองเหรอ
กดสองเหรอกดสองโดนนะดิ
โดนอะไร
ปึ้งปึ้ง ปึ้ง ปึ้ง แดกสามตกเนี่ย โอเคไหม
เขาไม่เห็นเชื่อผม
ดุย
ทุย
กูรออยู่
ขยับออกมาตาเดียว
เออ
ไปไปอีกเนี่ยไปจัดการ
ถ้าเกิดแดก
ไป
คราวนี้ กดก็กดก็เหมือนเดิมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กดนี่อ่ะ
เออกดเขาจะอู้ไหนวะ
เออไปนี่ดิไม่มีตาอู้อ่ะ
ไอ จะไปอู้ไหนได้
ฮะ
มีแต่หนีอะเลย
เออไม่ได้อุดอย่างเดียวใช่ไหม
หนีเขาฮอตอย่างเดียว
เดิน
กดเขากดที่มานี่ดิ
เหมือไง
เดี๋ยวถ้าเกิดไปนู่น
อันนี้ฮอตปะเนี่ยอ่ะฮอตใช่ไหม
ใช่ใช่
ทำไมถ้าถ้าถ้าจับกินนะหมู
เอาเขาแย่ แพ้เลยล่ะ
เหมือมันต้มกับ นี่นี่
เดินกลับกินกูดิ
แพ้
เอาเลย
แพ้เลย
เอาเลยแพ้ก็แพ้มึงชนะมาเยอะแล้ว
เอายัด นี่เห็นไหมเนี่ย
หาฮอตอุด
ไม่ใช่
หรือต้องฮอตอุดก่อนแล้วก็แย่
นี่ แย่นี่ก่อนแล้วก็เรียบร้อย
ไม่ได้ต้องฮอตอุดก่อน
มา
เออเอาดิ
ฮอตอุดแล้วกินตัวเดียวแล้วแย่แหลกตาตรงนู่น
เออแล้วก็แย่ กินสามเออ
อืม
โป๊ะ
เรียบร้อย
กินไป
อืม
โอ้
แล้วก็แย่นี่ทิ้ง
อ่า
โอ้
แล้วก็ลากนี่กลับมาฝั่งนี้
อ่า
เห็นไหม
เออ
โอ้
ไม่เป็นไรไม่แพ้
โอ้แม่เลย่
นี
ขามก็ได้เลย
เดินทีเดียวถึงนี่เลย
เออเป็นไงเอาเดินนี่เดินนี่เดินนี่อ้าวแพ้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 ตั้งมา
เอาไว้กลางอ่ะ เอามาหามาเอามาสิ
ฮะ
เอามา
อยากหานรงค์มากกว่า
โอ้เอาเนี่ย
จะลงข้อล้าวันนี้
แล้วเราก็ลา
เราลงลาเหรอ
เออ
ไอ้สู้ไอ้บอมให้มันได้ก่อนได้ไหม
นะ
สู้พี่เพชรก่อนดีกว่ามั้ง
เฮ้ย
ตะโกจะไหมแพ้ตอนนั้นนะเอา
อะไรวะ เฮ้ย
เฮ้ย
ไปว่าโป๊ะได้
แพ้ได้เมื่อกี้ศาสนา
เออเมื่อกี้เขาได้
ไง
เอา
แดกสามหนึ่ง
จับตัวไหนแพ้ตัวนั้นได้ยังไง
ไม่ต้องบอกได้เลยคู่นี้เขาอยากเจอกัน
เดินดิ
มัน
ไอคนนี้อยากเจอ
มันสู้ตะมหาไม่ได้แล้ว
อยากเจอเหรอ อ่ะโห
งั้นเรา
ต่อมานะ
หากินหลายๆแต่ที่
ต่อนะ
นะต่อ
มาหา
มา
อะไรวะ
มาแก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 ต้องต่อ
ใครจะไปต่อ
นะ เดินจนรู้ว่ามาแกแกต้องต่อ
นะ ไม่ต่อทำไมวะเออ
มวยบัวผัว
ต่อแล้วนะ ต่อแล้วนะ
ขึ้นมาเลย
ถ้าต่อแล้วนะ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เออนั่น
จะลอยสาม
ร้อยสามแล้วโอ้โหไม่มีแล้วร้อยสาม
เฮ้ยเหี้ยแล้ว
ได้แค่สอง
อ๋อโน่นโน่นเขาจะเดเขาจะแดกเหรอแดกก็ไม่เป็นไรเราแย่ได้อยู่ใช่ไหม
แตกแล้วแย่ ต้องแย่
สอง
เอาตัวนี้มาขึ้นคุม
เอาเอาสองเอาสองเท่าไปคุมมัน
อืมอันนี้คุม
ไม่ไม่เอาไม่ที่ว่าแต่เอา
งั้นเราต่อเลย
ที่ว่า
เออ
อืม
ที่ว่าที่ว่าแต่เอาสองเท่าไปคุม
อ่ะต่อได้มันไม่ถึงนี่
อะไรวะ เออ
ต่อไหนวะ
นี่ไงต่อ
วะมันก็แย่นี่ไง
แย่อะไรวะ
ไม่ได้
แย่ไม่หนัก
ก็เนี่ยต่อมาแล้วก็เรามาขวางอยู่เนี่ย
ก็กล้าไปล่ะ
เนี่ย
เออต่อปะ
เออ
อืม
แย่อะไร
ขึ้นไปแย่
นี่มาเลย
แย่แล้ว
ขึ้น
เออ
ขึ้นมาเนี่ย
อืม
ขึ้นไปกินกินเป็นไรวะ
ขึ้นมาเขาเปิดไม่ได้ใช่ไหมเขาขึ้นมารับหรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ไปเลย
ขึ้น
เอามานี่ก่อน
เดิน
อ่ะขึ้นไปเลย
อืม
อ่ามันเตรียมรับ
เฮ้ยนู่นเขาจะกินแล้ว
เตรียมรับ รับเดี๋ยวตัวนี้มารับเนี่ยตัวนี้ขึ้นมารับ
ก็ขึ้นนู่นเนี่ย เออ
ฮะ
รับมึงก็เดกฟรีอีกเดี๋ยวได้
รับ
ไม่มีแล้ว
กินปึ้ง
เดินนี่
มานี่เราก็มานี่
เดินเดินไปแย่สองอยู่วะ
เดินเดินไปเลย
มานี่ มา
ถูกแล้ว
เดิน
แล้วขึ้นมานี่
เอ้าไอ้บ้า
จะแย่
ไม่เอาตัวนี้ไป
เอ้า
เอา
อ่าตอนนี้
เอาทำไมล่ะ
มึงเพี้ยนแล้วเนี่ย
เออ
อาจจะรอจังหวะแย่ข้ามนู่นอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย
เออ
เดิน กิน
กินนะเด็กกิน
กิน กินกินสองเท่าใช่ไหม
อะไร อะไร อะไร
ไอ้สองเท่า
ต่อแล้ว
เดี๋ยวนี่
ฮะ
อะไร
เขากินเรากินเขา
ต่อแล้ว
มึงได้ทำได้อย่างเดียวนี่แหละตอนเนี้ยมึงเสือกฉีกออกมาซะแล้วไง
ติดกิน เรากินไม่ใช่เหรอ มันมือมันชี้พอดีมันไปแล้ว
เบอร์เดอเอาเอาไปมันได้แค่นั้นแหละ
เอาไปเลย
กิน
กินเข้ามาอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดกินนู่นเขาติดกินแล้วกินนี่เออถูกแล้วถูกแล้ว
มันมันต้องมันต้องกินนี่เออมันสองเท่า
กินเข้าไปนู่น
ต้องกินนี่แหละอ่ะ
บ้าเขาแทรกแดกอีกงานเข้าแล้ว
กินดิจ้ะ
ไม่ได้
ไม่ได้
มีตาเต้น
เขาอุตาเต้นต่อสองตกนี่
เขามีตาเต้นแล้วต้องมาทางนี้
มาหาเขากิน
ไม่ยกไม่จะบะมือจะอาห้าไปได้
มานี่ก่อนไหม
แกก็ไปทางนี้สิ
ปัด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 เฮ้ย
ฮะ
ไปทางนี้เลย
แรกปั๊บ
เสร็จเราแล้วบอมมึงใจเย็นๆก่อนนะ
เออทำนี้ไปเลยไป
ไปเลย
มึงใจเย็นๆก่อน
นี่
ไป
เดี๋ยวก่อนดิเขาจะมาทางนี้
ไปเนี่ย
ตัวนี้เหรอ
เออ
มานี่ มานี่ถ้ามานี่เขาแทรกต้องมานี่
อืมเออไปเลย
มานี่ก็แค่กัน
เออ
ไป ตัวเก่าอะไปไล่ตัวหลังอะ
ไป
ตัวหลัง
เออ ไปไล่กินตัวหลัง
เออไอฟรีตัวนี้ฟรีตัวนี้
ไปไป
ไปนี่ไหม
มึงจะไปทำไมมันเสียเวลา
ไปยังหมา
ไม่ไม่กักนี่
รักปุ๊บ
เราค่อยเดินไป
ได้อยู่
ได้บอก
อ่าได้ได้ได้
ได้ได้
ไอ้ไอ้ทีนี้
ได้
เพราะว่าเขา
ทันไหม
เออทันทันทันไป
ออกมาได้
ทางไหนวะ
ไป
ไปเถอะ
ไป
มึงได้แดกฟรีแล้วละตัวหนึ่งอะ
ไป
อ้าว
ไป
เราจะไปไหนได้วะ
โยนสิวะ
เราจะไปเลย
เอาเอาโอ้แดกไปไปไปแดกฟรีไปแดกฟรี
คนละตัว
คนละตัว
แดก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 
ไม่ใช่กิน
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ปล่อยเลยปล่อยเลย
กินตอนท้าย
เข้ามุมดิ
มาหาแพ้เหรอ
เข้ามุม
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
ยังไม่แพ้ยังไม่
มาหา
แดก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 
แพ้
ไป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 
แค่แพ้กันลุกเลย
แพ้แล้ว
ไปเลยไหมไปเลยไหม
ไม่ไม่ไม่ก็ก็แดกให้อุดสิ
ไปเข้าฮอตเลย
แดกอุดอุดปุ๊บ
เด็กมาก็เข้าฮอตเลย
เอาเลย
ไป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 
เดี๋ยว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  ก็ไม่มีอะไรนี่
มันมาเลยมา
หืม
ไปเลยทีนี้
เออ
ทีนี้ไปเลย
โค
มานี่มานี่มานี่
โง่อีกแล้ว
เออ
จับตัวไหนแพ้ตัวนั้น
ตัวนั้น
ไปเข้าเข้าตาเดียวนี่แหละ
ฮะ เข้าตาเดียวนี่แหละ
เอาไม่ต้องออกแล้ว
ไปเลยไปเลย
เติมเขาด้วยดิ
ไปเลยไปเลยไปเลย
หาเติมเขาด้วยดิ
เติมเขา ออกมาตาเดียว
จับกินเลยจับกินเลยไม่
บ้านะ
กินอะไร
เป็นไรไม่เป็นไร
ถอย
มึงอยู่คนละฝั่งไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถอย ถอยนะ
เสี่ยงเสี่ยงไหมอยู่คนละฝั่ง
ไปเลย
ไปรอดนั่นน่ะ
ไม่ออกมานี่
ไปเหรออ๋ออ่าอ่าไปก็ไป
พี่จัดถ้าเข้ากินแพ้เลยแหละ
ไม่แพ้คนละฝั่งแล้ว
มึงลองเดนเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แรกสอง
เย็นเพื่อนี่ไงสองลงนี่นะ
ก็นี่ไง เอาเหรอโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เสี่ยงแล้วไม่เสี่ยงแล้ว
มันมันหนีไปแล้ว
ไม่เสี่ยงแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
กินเลยไป
กินทอดมันไปกินทอดไป
ฮะ ออกมาออกมาออกมาไม่มีอะไรไม่มีอะไร ยอมได้แล้วมั้ง
เกือบแล้ว
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยเอาไปไหนวะ
หมากไม่ตาย
หมากมันไอ้บอมไม่หิวเมื่อกี้
หมากจะเข้าตากู
มานี่มานี่
ไม่ดีมาได้ไงวะ
อยู่นี่มานี่ใช่ไหม
เออแกบีบปิ้นไง
อยู่นี่มานี่
เป็น
เข้าเลยเป็นไร
โดนนิ้วผม
เอาแล้วมึงไม่แดกฟรีไปเลยวะ
ยังไป
เดินดี
แดกฟรีนี่นี่ก็ฟรีอยู่ดีนะ
เขาเดิน
มึงเชื่อกูดิ
เอาขึ้นไป
เอออุดไว้อุดไว้
อุดมา
มันนึกว่าข้ามนี่
อุดไว้อุดไว้
เดินมามา
เออ
เข้ามา
พอแล้วมั้ง
มามาหาผม
ฮะ
เออ
ลองบ้างดิ
ฮะลองเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยวในนั้นก็บอกไอ้พวกปัญญาอ่อน
ขยับมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวใกล้เลยผมลองได้ไหม
เดี๋ยว เออกระดานละ
มาหาเพิ่งกระดานแรก
เออแรก
นะ
เออเพิ่งกระดานแรก
เออให้แกเล่นอีกกระดานหนึ่ง
เออ
แพ้ขนาดนี้
ใจเย็น
มึงแพ้กระดานเดียวเนี่ย
เออคุณใจเย็นดิวะ
โก้ยไปจับดิ
กูเกี่ยวเหรอ
อ้าวก็มาหาบอก
พี่โก้อย่าไปจับดิ
เออ
สามหนึ่ง
เสียหมากเขาหมดอู้
เสียมาหมด
ใช่เหรอ
เอาแลกได้นี่มาหาไม่เอาตัวนี้ขึ้นขึ้นมารอต่อเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวเขาก็ต่อได้มึงเชื่อกูดิ
ไปขึ้นไปเลยเนี่ยตัวเนี้ยขึ้นไปเลย
มาพูดต่ออีกแล้ว
ตาเขาอะตาเขาตาเรา
ไปขึ้นมุมไป
ฮะ
ตาเขาหรือตาเราตาใครก็ตานั่นเนี่ย
ต่อไปเลย
ต่อ
เออไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เขาก็ต่อดิ
เอามือมาหา
ต่อก็ต่อ
ตาโถอย่าไปอย่าไปโทษนะไม่เอาแล้วตบเลยนะโทษอะ
อ่ะตัวเก่าเดินไป
ตบเลยนะถ้าจะไปโทษเขานะ
ไม่ใช่หมาผม
อ่า
เออไม่ใช่หมากผมไม่
อ่าต่อดิ
ต่อดิ
ได้นะ
อ่าเราก็ต่อไง
ต่ออยู่แล้วเนี่ย
งานเนี้ยไม่แพ้หรอก
ไม่แพ้ใครบอกว่าแพ้
เออเออ
เหรอ
อืม
ไม่แพ้เหรอ
ไม่แพ้
เหี้ยแล้ว
ขึ้นไป ขึ้นไปให้เขาเหยียบสอง
โอ้ขึ้นก็ขึ้น
ไปตรงนู้นอ่ะตรงมุมอ่ะตรงมุมยังตรง
เอาไหม
เดินขึ้นมานี่มาหา
มุม
นี่เหรอ
เดินขึ้นมาบางนี้สเต็ปใครก็ไม่รู้
เออ
เอาฮอตเลยไหม
แดกเขามันแย่ใช่ไหม ไปต่อทำไมเนาะ
ไม่ไม่ถ้าถ้าถ้าขึ้นไปนี่เลย
ฮะนี่
มันมันมันโดนเหรอ
นี่ก่อนนี่ก่อน ไม่โดนอะไรแล้วเขาให้เราขึ้นมานี่แล้วเขาจะรอแดกสามแล้วเออไม่ได้ตัวนี้ไม่อยู่แล้ว
ขึ้นไปเลย
ฮะ
ขึ้นมาเลย
ขึ้นไปแล้วมันเปิดไปไหนไม่ได้แล้วนะ
ขึ้นไปไหน
ปล่อยเลยขึ้นไปเลย
เดี๋ยวรอตาหนึ่งก่อนไม่ได้
เอ้ยแกจะกลัวอะไรขึ้นไปเถอะ
เออรอก่อนจานหนึ่ง
เข้ามุมเลย
ไม่กินเลยเหรอ
ไม่มาขึ้นมาเลย
หิวก็กินหิวก็กิน
เข้ามุม
นะ
ขึ้นมา
ต้องเข้ามุม
มีมีอะไรเหตุผลอะไร
ขึ้นมา ไม่มีอะไรแล้ว
มันไม่มีเหตุผลเลยทั้งนั้นไม่ไม่ต้องการเหตุผลใดๆทั้งสิ้น
ฮะ
<laughs> แดก <laughs> ถ้าเกิด
กูเริ่มเกลียดเสียงนี้แล้วไอ้สัส
มีเหตุผลอะไรวะให้เข้ามุมเนี่ยผมก็งงเหมือนกัน
อุด
เอาแล้วแกจะเดินไปไหน
ฮะ
ไม่ไม่ถ้าเขามานี่เขามานี่เขาจะต้องเปิดให้เรากินไม่ใช่เหรอเพราะงั้นเราก็มานี่สิไม่โดนอะไรไม่ใช่เหรอ
ไปฝั่งนู้นนะ
เออนี่นี่นี่
โอ้โห
ออกไปดิ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็
เอาเอาเอา
เหลือตานี้ตาหนึ่ง
มันก็เหมือนกัน
ก็ถูกต้องเลยครับ
ก็เหมือนกัน
มันก็ได้ทิมเหมือนเดิม
มันก็เหมือนกันแหละ
ไปไป
ไปบ่ได้โยน
ไปไหม ไปก็เหยียบสองนะสองมันก็สองเท่า
ไม่เป็นไรมันเรื่องสองเท่าจะไปกลัวเลยล่ะ ต้องมานี่ก่อน
เนี่ยมันก็เดินออกมาเนี่ยเขาจะออกไหน
เออ
ก็นี่ไงสองเท่านี่ไงไม่ใช่สองเท่าแล้วสองหนึ่ง
เอาเดินไป
อ๋อ
สองเท่ายังไงวะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มานี่ไว้แย่ปึ้ง ไม่ได้ เดี๋ยวนะต้อง
เนี่ยเราได้เปรียบอยู่หน่อยนึง
เยอะเลยละตอนเนี้ย
เออ
ฮะ
ขึ้นไปต่อ
ต้องข่มตัวเองหน่อย
ขึ้นไปต่อเขาขึ้นมาแทรกแดกเราต้องหนีอย่างเดียว
เออเห็นไหม
ขึ้นนี่ เขาเย่
เอามานี่ได้เลย
พวกหมาเนี่ยเล่นกันทุกวันโต๊ะเย็นๆอ่ะ
กินกิน
เดี๋ยวนะ นี่ มานี่เขาคงไม่แย่หรอกสองอ่ะ
ใครจะไปแย่บ้า
อืม
ขึ้นไปเลย หนีเอา
ว่า
มา
ไอ้จะไปแย่
ไป
นะเขาไม่แย่
เราแดกก่อน
นู่นไปหาไล่กินฟรีตัวท้ายนู่น
อ๋อแม่ไง
ไหนอ่ะ
มีเสียง
โหดมาเชียร์
<laughs> ฮะ
เออโหดมาเชียร์
ฮะ
เนี่ยพี่ตองดูยังหมากเขาขึ้นกันยังไง
นะโอ้
อ้าว
ตอง
เนี่ยหมากนี่มันขึ้นอย่างนี้
เออ
ต่อไปนู่น
ที่มันมีประโยชน์อะไรไม่ประโยชน์อะไรเนี่ยมันมีประโยชน์อยู่แล้ว
นี่ไปไหน
ถ้าคืนคนหนึ่ง
มาลง
ลงไปโคราช
โอ้ยแย่ไม่ได้ต่อไม่ได้เลย
ไปโคราช
ไปไหนโคราช
เอากินเข้าไปดิ
กินไปดิ
อ้าวเขากินแล้ว
เออปล่อยเขาเด็กก็ไล่กินไปดิ
กินเข้าไปดิ
เขาไล่กินไปนี่เอ้า
เออ
เขากินฟรีเหรอเนี่ย
เอาเฮียแล้วฟรีนี่หว่า
ฟรี
ไปดิ ไม่ใช่ว่าเขาหนีมานี่แกมานี่นะ
เออ ที่ที่จริงไม่ต่อนะไม่ฟรี จะหนีมาเรื่อยหนีมาเรื่อย
ผมบอกเขา
เออ ทำเนื้อตัวเองเก่งนะ
เออ
ฮะ
กินตรงกลางนะ
เก่งนัก
เออ
ต่อ
แหม
ถ้าเกิดเข้าตรงนี้จะทำไง
ไปบอกว่าเข้านู้นเข้านี้
แหม กินให้อิ่มเลย
ทำยังกับตัวเองเก่ง
เออ
กินแม่ง
เอากินอีกตัว
แดกอีกสักตัวหนึ่งเป็นยังอิ่มกินให้อิ่มนอนให้หลับ
แดก
แหมเดี๋ยวอุดดีไหมฮะ
ทุ่มสองไปเลย
ทุ่มสองดีไหม
แกก็จับกินนี่
เอา
ฮะ
เลยดิ
พอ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 โอ้ยลีลานักเอามา
แหม สองเลยปะ
เอามาเลยเอาเลย
อ้าวไหนบอกจะไม่บอกสอง
เออ
ไม่สอง
ฮะ
ฮะ
ไหนบอกไหนไหนบอกจะไม่ยุ่ง
เอาเลย
ไม่บอกแกจะชนะใครล่ะ
เล่นดีแล้วก็เล่น เขาเล่นตามนี้
เออ
เออ
ก็น่าเล่นอยู่อะ
เหรออ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตาเรา
หนีไหม ไม่หนีอ่ะ
แดก แดก
เดินพุ่งตาเลยอ่ะล่ะ
เออ
ขึ้นมาดิ
เขาต่อแล้วนะ
ขึ้นมา
มึงให้กูขึ้นไปไหมวะ
ต่อครับ ขึ้นมาต่อครับเขาต่อเขาแทรกก่อนเหรอ
อ่ะมึงพูดเองนะมึงพูดเองนะ
ไปนู่นเนี่ย
เออ
เอ้ย
ไปนี่นะ
ขี่ออกไป
หาเอ้ยพลาดว่ะ
ขี่ออกไป
ต่อค้ำไม่ได้เหรอ
ธรรมดาเข้าไปนี่ไม่ใช่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวยิ่งก็ต่อคำยิ่งชอบเลยผมชอบมากนะ
ต่อค้ำไม่ได้เหรอ
อ่ะอ่ะชอบเอาชอบชอบ
ชอบบางนี่อ่ะ
ชอบ
ชอบ
ไป
เราชอบนะเราชอบมา
ชอบ มาชอบเร็วๆ
ไป ไป
มาชอบมาชอบแกเอ้ยขึ้นนี่ก่อนขึ้นนี่ก่อนขึ้นนี่
นี่ขึ้นนี่ขึ้นนี่ขึ้นนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะโดนโยนระวังเขาโยนด้วย ขึ้นนี่
ว่างยังเลย
เออ
อย่าพี่อย่าไปขึ้นนี่ก็พอโดนสามนะทีเนี้ย
ไม่ไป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 
ขึ้นนี้พี่โดนสามเลย
โอ้ยโดนสี่โดนห้า
โดนสี่โดนห้า
ขึ้นไปเลย
ทำไมวะ
ขึ้นไปเลย
ขึ้นไปไหน
ขึ้นไปแดกฟรีไม่ใช่เหรอ
มันไม่มี
มันไม่มี
มีแต่อุดทั้งนั้นน่ะ
เอ้าก็ดีสิวะ
เขาโยน
ก็เดินนี่สิมึงจะไปเดินทำไมตัวนั้นน่ะก็เดินตัวนี้ก่อนโยนก็เรื่องของเขาดิเขาแดกไม่ได้เนี่ย
เออ
เอาขึ้นไปมาหาตัวนั้นขึ้นไป
โยนอะไรวะ
ขึ้นไปขึ้นไป
เออ
เนี่ยโยนอะไรไม่ได้แล้วเขาเนี่ย
เออ
นี่พี่ต้องพี่พี่ต้องขึ้นนี่
อ๋อเอาจะต่อจะต่อจะต่อ
พี่ต้องขึ้นนี่ไอ้ตัวนี้น่ะ
มันมีความจำเป็นด้วยเหรอวะ
ต่อไงวะ
ขึ้นนะพี่ค่อยแทรกไม่ใช่เหรอให้เขาต่อ
เฮ้ยมึงต้องมานี่ก่อนไม่ใช่เหรอ นี่จะถูก
รอแล้ว
ถ้ามานี่โดนโดนอะไรวะ ต้องมานี่นะ
เออไปให้เขาต่อ
โยนก็ไม่มีอะไรนี่
ไม่มีแล้ว
ขึ้นมานี่แย่สองไอ้บ้า สามสองเอา
มัน
สี่สองเหรอ
มันเห็นแล้ว ตอนแรกมันจับอยู่แล้ว
ไม่เห็นแย่ว
มันกำมาหาไปเลยมาหานิ่งๆนะ
กลัว กลัวข้ารีบไง
โอ้ยกลัวเดี๋ยวขึ้นไป
ไปนะมาไปฮะขึ้นเลย
ขึ้นไป เออ
เรียบร้อย
เรียบร้อยเลยเอา
เรียบร้อย
ต่อไม่ได้ติดสองหมดเลย
ใครเรียกว่าเดินนี่เดินได้เลย ใครเรียบร้อยผมอยากจะรู้นะเอาเดินได้ตัวเดียวนะอ่าเรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เอาเรียบร้อย
คนละตัวใช่ไหมล่ะ
เมยมีตานี้เดินอีกตัวหนึ่ง
ไปเดินมีเวลาอยู่
มีเวลาไหม
ไปขึ้นไปนี่ก่อน
เออ
เดินเลย
ตัวนี้ยังเดินได้ตัวหนึ่งเลย
เออ ยังมีเวลา
ไม่ไม่ก็แย่และแทรกแดกเข้าไปดิ
ก็ได้หมดอะ
ใช่ไหม
เออ
ไม่เป็นไรเพราะเขาเขาเขามาเข้ามุม
เอาได้ได้ได้
อ่าได้อ่าได้ให้ให้
กิน
กิน
กินเลยตัวนั้น
กินไป
อืมให้กินไปเลยตัวนั้นอ่ะ
ก็ขึ้นมาแทรกกินนี่ไง
ขึ้นไปดิ
เออไป
ไป
แดกเข้าไป
กินเข้าไป
กินเข้าไป
เออ ย้อย
ให้กิน
เรียบร้อยให้กินอีกแยะ
เรียบร้อย
แล้วตรงนู้นก็ให้กินอีกแยะ
ไอ้ย่างย่าง
ไม่ไม่ไอไอตัวนี้ไม่ได้ให้กินหรอกไอตัวนี้ไม่ไม่ไม่ให้กิน
ไม่มาไม่กินก็เขาก็เข้าฮอต
ไม่กินก็ก็ไม่กิน
ไม่ให้กิน
มาให้กิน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 ก็เข้าฮอต
มาเรามาเต้นเราไม่ได้เหรอ
ถูกต้อง
ไปเลยนะ
ไปกินเยอะๆเขาจะเต้นเรา
เออ
เส้น
ถูกต้อง
เขาใช้เส้นแล้ว
เราเป็น
เขาจะไม่เส้นนะดิ
เราเป็น เราเป็นเจ้าเป็นนายใหญ่แล้ว
เราเป็นเจ้าเป็นนาย
ไม่ต้องเส้น
เอ้าช่วยแต่พี่เส้นฝั่งนี้
กันแล้ว
จะบ้าหรือไง ขึงเขาเนี่ยเขาจะเข้าฮอตไหนล่ะ
เขาจะถึง
ไป
เฮ้ย
ไป
เออ มีปัญญาทำอะไรกูที่ไหนเนี่ยเอา
ฮะ
กินสองแม่งเลย
เนาะ
กินสองเลย
กิน
บ้าเลย
เห็นไหมเนี่ย
ไม่
ฮะ
กินเข้าไปสิ
กินสองทำไม
กินสองทำไม
อืมเดี๋ยวก็ขึ้นไปนี่ดิ
ก็มาได้มา
ใจเย็นดิ
ขึ้นไปก่อนสิ
ไม่เย็นแล้วไม่เย็นแล้วไม่เย็นแล้ว
มันเป็นแผน ไม่ได้เริ่มไปโดนเออตัวนี้ยังมี
ไอ้ตัวนู้นก็ยังมีขึ้นไปเลย
ฮะ
เออ
เยอะแยะมา
ใส่เขาใส่เขาใส่
เอา
เล็บมันจะหักเอานะตัดเล็บมันนะเราอะ
เอา
ปักปักปักเดี๋ยวเล็บหัก
ขึ้นไปทำไม
เอาไม่
มันหยิบหยิบปิ้นกันแป๊ดก็ทางคนนี้
ขึ้นไปเขาเข้ากิน
เออ
กูทำไง
ปิ้นเนี่ยเหรอ
นี่มึงมึงลงเหลี่ยมแป๊ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะไปแดกฟรีแล้วตัวนึง
อืม แล้วก็จับกินเราเฮ้ยดูดิ
นี่เลย
เฮ้ยอะไรวะ
ก็ไปดิบังไว้เอาไป
ไปดิ
ไปไปบังไว้
บังไว้
รีบบังแล้ว
โอ้ ยบังแล้วกันนี้
เอาแล้วทีนี้
บังแล้วกันนี้
เมื่อกี้เขาจ้างเราไปแล้วใช่ไหม
เออได้เปรียบ
ใช่เราจ้างมั่ง
กูจะข้างเข้าฮอตสองตัวเลยทีเนี้ย
เราไม่ต้องจ้างแล้ว
ฮะไม่จ้างเหรอ
ปล่อยงั้นแหละ
เอาแล้วไม่เป็นนายจ้างเลย
เดี๋ยวค่อยออกทีเดียว
<laughs> เป็นนายจ้างมั่งดิ
ไอ้เขาใช้เขาเราเข้าฮอตสองตัวเขาจะเดินตรงนี้
เอาเอาเขาเขาก็จ้างอยู่ดีเนี่ย
ไม่ได้จ้าง เดี๋ยวจะเข้าแล้ว
เข้าเฉยๆไม่จ้าง
ไปก็เข้าเลยเพราะว่าตัวนี้มันขวางแล้ว เข้ามาสองตัวแล้วนี้
สองตัว
งั้นเราก็จ้างเลย
จ้างเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จ้างแล้วเข้ากดฮอตเลย
ไม่ใช่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเข้าก่อนแล้วค่อยจ้างมัน
ไม่
ว้า
เอาตัวนี้จ้าง
ไม่
เพราะมันจะเปิดกว้างนะ
เนี่ย
เอาว้า
จ้างเลย
เออ
จ้างเลยเหรอมันจะโดน
กดฮอตเลย
อ่ะกดฮอตอ่ะกดก็กดไว้
นี่อ่ะ
อ๋อถ้ากดจะได้อยู่อ่ะ
นี่เดินนี่อีกแล้วเนี่ย
ใส่หมวก
ยัง
เฮ้ย
นู่นน่ะใส่หมวก
หายแล้ว
กินสองแล้วก็ต้มฮอต
บาดดูหลุด
เขาจะแดกเขาจะแดก
โน่นกูจ้างมึงทำไมล่ะงั้นอ่ะ
นี่ไงกระดูกมาเนี่ย
นี่จะไปฮอตอีกตัวหนึ่ง
เขาให้เขากินเนี่ยนะแล้วก็ต้มฮอต
เออแม่น
ตัวนี้มันหลุดนะ
ดีกว่า
เออ
เออไอ้เพชรนี่จะ
ดีกว่า
ดีกว่าตัวนั้นนะ
ได้จะได้เออ
เออเชื่อเพชร
เรียกเพชร
เอาฮอตดู
<laughs> ได้อยู่
ฮอตมันนี่เขาแดกสองดิ
ถ้าพี่แมวฮอตนี่โด
เออไอ้นั่นน่ะ
โดนสาม
ตัวนั้นแหละ
กูไอ้นั่นอยู่
เขาเห็น
มันโดน
มันจะไปนั่นน่ะไอ้นี่เห็นแล้ว
แล้วกูต้องการให้คอนเทนต์มึงมานี่เนี่ย
เออ
เออ
แดงเสีย
ไอคอนเทนต์เนี่ยเขาให้มานี่
เออ
แล้วเขาก็จะโบ๊ะบะโบ๊ะบะรอบ
งั้นก็เอาตามคอนเทนต์นี่
โรงงานเออ
ตามนี้ละต้มฮอต
ตามคอนเทนต์ดิ
ไม่ก็มานี่เอาเอามันนี่มาขวางนี่
ก็โดนสามเลยมานะ
มันก็โดนสามดิ
เอาตัวนี้มาขวางโดนสาม
เออ เออ
สามไหนวะ
นี่ไง
สามอีกเหมือนเดิม
มึงไม่ได้คอนเทนต์
เหมือน